สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะพามาชมเหรียญ เสมาสรงน้ำเสาห้า ปี 2557 หลวงพ่อรวยปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง เหรียญนี้แท้และทันหลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกในวันเสาร์ห้านะครับ เป็นเลิก ผายามดี ในวันที่เข้มขลัง วันเสาร์ห้านะครับ ครับเสาร์ห้านี้ก็ ไม่ได้มีบ่อยนะครับเพราะ 5-6 ปีก็จะมีครั้งหนึ่งนะครับการปลุกเสกจะเข้มขลังมากเลยครับ นี่ครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อ ทองฝาบาทนะครับสภาพสวยๆนะครับเหลืองอลามเหมือนทองคำเลยนะครับ เหรียญสวยมากเลยครับ เหลืองเหมือนทองคำเลยนะครับ ผิวพรรณนะครับผมครับสวยๆปี 2557 หลวงพ่อปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง นะครับดูด้านหลังครับผม เหรียญนี้ก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้างแค่ 1,999 เหรียญเองนะฮะสร้างน้อยนะฮะถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับลูกศิษย์หลวงพ่อที่มีหลายแสนนะครับ สร้างน้อยมากเลยครับ นะครับสภาพที่สวยเดิมๆนะครับ ขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับเพราะผมเลี่ยมกันน้ำไอ้กัน เลี่ยมกันผิวไว้นะครับ กันน้ำด้วยนะครับ สภาพเดิมๆนะ นี่ครับ เหรียญทองฝาบาทนะครับผม เหลืองอลามเลยครับ ดูจมูกหลวงพ่อนะครับนะ จมูกหลวงพ่อก็จะโด่งๆฮะรุ่นนี้ครับ ลองจมูกสวยโด่งนะฮะ จมูกไม่แตะนะครับผม ผิวพรรณธรรมชาตินะครับดูดวงตาหลวงพ่อเป็นเม็ดๆเลยครับ นะครับผม ต้องคมชัดแบบนี้นะครับนะ เหรียญนี้ผมมีเก๊แล้วนะครับ เช่าหาต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เก๊เหมือนนะครับรุ่นนี้ครับเก๊เหมือนนะครับผม เหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับคมชัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ดูกระหนกข้างบนนะครับต้องคมชัดเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับกระหนกด้านบนนะฮะ บนศีรษะหลวงพ่อนะครับ แล้วก็จะมีกระหนกด้านข้างนะฮะ เป็นแท่งๆฮะเป็นแท่งๆ คมชัดลึกแบบนี้นะครับ รอบองค์พระเลย ครับ นะ เดี๋ยวพาดูธรรมชาติของผิวเหรียญนะครับนะ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับนะ เพื่อนๆดูนะครับ พื้นเหรียญนะฮะหลวงพ่อนะฮะก็จะเป็นเส้นๆคล้ายๆเส้นขนแมวนะฮะ เต็มเลยนะครับนะวิ่งลงฮะวิ่งลงนะครับผม เกิดจากการปั๊มนะครับนะธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ เก๊ถอดไม่ติดนะครับเส้นเล็กมากเลยฮะบนหัวหลวงพ่อนะฮะนะฮะ เส้นเล็กๆนะเดี๋ยวดูทั่วเหรียญเลยครับผม ดู บนบ่าขวาหลวงพ่อนะครับตะแคงใส่ไฟจะเห็นเลยครับเนี่ย เส้นเล็กๆเล็กๆนี่แท้เลยนะครับเนี่ย ดูแค่ผิวพรรณนี่ก็แท้เลยครับดูเส้นๆนะครับนะ เป็นทั่วเหรียญเลยนะครับเนี่ย นี่ครับดูด้านไหล่ด้านซ้ายหลวงพ่อนะครับเนี่ย เส้นเล็กๆเนี่ยใต้ใบหูหลวงพ่อนะครับเนี่ย บนบ่าหลวงพ่อนะครับ เส้นขนแมวเล็กๆเล็กๆๆฮะนะฮะนี่แท้เลยฮะดูง่ายเลยครับอย่างเงี้ย ธรรมชาติดูง่ายเลยนะครับผม ธรรมชาติดูง่ายๆมากเลย ครับ ครับมาดูด้านหลังนะครับหนูนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับต้องตึงเรียบนะครับผิวต้องตึงเรียบ ดูอักขระเส้นยันนะฮะต้องคมชัดแบบนี้นะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับวัดตะโก ตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาต้องคมชัดแบบนี้นะครับนะ นี่ฮะ ครับ แต่ด้านหลังก็จะมีเสี้ยนเหมือนกันนะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะเสี้ยนจะเยอะนะฮะเนี่ยแท้เลยครับดูแบบนี้แท้เลยครับนะ ฮะ แต่พามาดูเนี่ยอันจะเป็นต่อโค้ดนะครับเสาห้า โค้ดเสาห้า ครับ number นะครับ number ฮะ number 913ใน913นะสวยนะ ฟอนต์ต้องเป็นแบบนี้นะครับฟอนต์ number เล็กๆคมๆนะ นี่ครับแท้เลยนี่ครับแท้เลยครับผม นี่ฮะนี่ฮะดูง่ายครับนะ สภาพสวยเดิมๆนะครับผม สภาพสวยอลามเลยครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยหายากนะครับพิธีดีนะครับ ปลุกเสกในวันเสาร์ห้านะครับเข้มขลัง นะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดสนใจนะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้เอา 3,000 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับนะครับ ครับมีไม่เยอะนะครับนะฮะสร้างน้อยนะครับผมครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณมากครับ